ขณะที่ทางด้านสหภาพการรถไฟแห่งประเทศไทยก็ออกแถลงการณ์ประณามการก่อเหตุของคนร้ายที่ลอบวางระเบิดในครั้งนี้ค่ะ นายนิรุต มณีพันธ์ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยนะคะวันนี้ได้มีการออกแถลงการณ์ในนามการรถไฟแห่งประเทศไทย ระบุขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง ต่อพนักงานรวมถึงครอบครัวของผู้ปฏิบัติหน้าที่ในเหตุการณ์ดังกล่าว โดยระบุว่าการรถไฟพร้อมให้ความช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบอย่างเต็มกำลังตามระเบียบของการรถไฟ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแก่ครอบครัวของผู้บาดเจ็บและเสียชีวิต โดยในเบื้องต้นได้มีการมอบเงินช่วยเหลือเป็นการส่วนตัวให้กับทางเจ้าหน้าที่ และครอบครัวผู้ปฏิบัติงาน พร้อมทั้งสั่งการให้กองพนักงานสัมพันธ์และสวัสดิการฝ่ายทรัพยากรบุคคล และฝ่ายช่างโยธาติดต่อให้ความช่วยเหลือกับครอบครัวอย่างเร่งด่วน นอกจากนี้การรถไฟได้มีการประสานขอความร่วมมือกับหน่วยงานด้านความมั่นคงในการเร่งเข้าตรวจสอบพื้นที่ เพื่อหาสาเหตุจากการเกิดเหตุดังกล่าว ตลอดจนเพิ่มความเข้มงวดในการดูแลรักษาความปลอดภัย ต่อพนักงานผู้ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ รวมถึงประชาชนผู้โดยสารที่เข้าไปใช้บริการ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยและความเชื่อมั่นสูงสุดในการเดินทาง เช่นเดียวกับสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจการรถไฟแห่งประเทศไทย วันนี้ก็มีการออกแถลงการณ์นะคะ เรื่องของการประณามการลอบวางระเบิดขบวนรถไฟในเส้นทางสายใต้ ระบุว่าเป็นการกระทำที่ป่าเถื่อน โหดเหี้ยมอำมหิต โดยเฉพาะการกระทำต่อขบวนรถไฟ ผู้ปฏิบัติงานและประชาชนผู้บริสุทธิ์ ซึ่งสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจการรถไฟแห่งประเทศไทย ระบุว่าขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง ต่อครอบครัวของผู้ปฏิบัติงานที่เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บ ซึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมาการรถไฟเองและผู้ปฏิบัติงานทำหน้าที่อย่างซื่อสัตย์เสียสละในการให้ความสะดวกแก่ประชาชนอย่างเสมอภาค โดยเฉพาะในพื้นที่เสี่ยงภัยภาคใต้ โดยไม่มีการแบ่งแยกชนชาติ เชื้อชาติศาสนา หรือลัทธิความเชื่อ หรือนับถือศาสนาใด ภารกิจที่ยิ่งใหญ่เหนือสิ่งอื่นใดก็คือการให้บริการประชาชน เพื่อนำพาความเจริญมาสู่ประเทศชาติ ดังนั้นการกระทำใดที่มีเป้าหมายต่อขบวนรถไฟ ที่มีผู้โดยสารซึ่งเป็นประชาชน และผู้ปฏิบัติงานผู้บริสุทธิ์ ถือเป็นการกระทำที่ไร้มนุษยธรรม ใช้ความรุนแรงกับผู้บริสุทธิ์ ซึ่งทางสหภาพการรถไฟแห่งประเทศไทยจึงขอประณามต่อกลุ่มผู้ร่วมกระทำการอันป่าเถื่อนโหดเหี้ยมอำมหิตในครั้งนี้ และขอเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ด้านการคุ้มครองความปลอดภัยต่อเส้นทางและขบวนรถดำเนินการตามมาตรการนะคะที่ได้มีการตกลงร่วมกันระหว่างการรถไฟแห่งประเทศไทย ฝ่ายบ้านเมืองและก็สหภาพ โดยระบุว่าให้ยกระดับมาตรการและก็เคร่งครัดในการป้องกันเหตุอย่างเข้มงวดค่ะ เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำขึ้นอีก และต้องมีการทำอย่างจริงจัง เพราะไม่รู้ว่าความรุนแรงความต่อเนื่องจะเกิดขึ้นอีกเมื่อไหร่